สวัสดีค่ะ ชื่อครูฟางนะคะ นางสาวสุภาวดีคำชัย เป็นนักกิจกรรมบำบัด ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดตาก วันนี้ครูฟางจะมาสอนทักษะการรับรู้และการแสดงออกทางภาษา เรื่องการพูดเป็นคำที่มีความหมาย การพูดเป็นคำที่มีความหมาย เป็นพัฒนาการของเด็กประถมวัย เป็นไปตามขั้นตอน มีลักษณะเหมือนขั้นบันได โดยเริ่มจากการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน โดยขั้นตอนเหล่านี้จะมีความสัมพันธ์กัน ไม่มีการซ้อนทับกัน และไม่แยกออกจากกันค่ะ ก่อนที่เด็กจะพูดเป็นประโยคโต้ตอบกับผู้อื่นได้ เด็กต้องมีการพูดเป็นคำที่มีความหมายและออกเสียงให้ชัดเจนก่อนค่ะ วัตถุประสงค์ในการทำกิจกรรมวันนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้พูดเป็นคำที่มีความหมายได้ด้วยตนเองค่ะ การฝึกพูด การพูดคำที่มีความหมาย เราจะเริ่มฝึกพูดคำที่ใกล้ตัวเด็ก หรือคำที่อยู่รอบๆตัวเด็กก่อนนะคะ เช่น สัตว์ ผัก ผลไม้ ของใช้ต่างๆนะคะ สื่อที่ผู้ปกครองสามารถนำมาสอนหาได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ได้แก่ ตะกร้า แก้วน้ำ แปรงสีฟัน หรือจะเป็นโมเดลสัตว์ ผลไม้ ลูกบอลหลายสีก็ได้ค่ะ โดยการสอนในวันนี้ครูฟางก็จะใช้บัตรภาพจริงนะคะ เราจะไม่ใช้บัตรภาพการ์ตูน เนื่องจากเด็กสามารถเรียนรู้ภาพจริงได้ดีกว่าค่ะ และที่สำคัญที่สุดก็คือกระจกเงานะคะ ระหว่างที่ฝึกพูด เด็กจะมองปากของผู้พูดก่อน แล้วก็มองปากของตนเองในกระจกเงาระหว่างฝึกพูดด้วยค่ะ ขั้นตอนการสอนในการฝึกพูดนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องจัดที่นั่งให้นักเรียนก่อนนะคะ นักเรียนต้องนั่งตรงข้ามกับผู้สอนนะคะ แล้วเราก็จะนำกระจกเงาวางไว้ข้างหน้าผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมองหน้าตนเองเวลาฝึกพูดค่ะ คำแรกที่ครูฟางจะสอนฝึกพูดนะคะ ครูฟางจะยกตัวอย่างเช่น หมา เราจะให้พูดให้ผู้เรียนมองปากของผู้สอนก่อนนะคะ หมา หมา แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วให้ผู้เรียนลองพูดตามค่ะ แล้วให้ผู้เรียนมองปากตนเองในกระจกด้วย แต่ถ้าผู้เรียนทำไม่ได้ ผู้สอนใช้มือในการกระตุ้นจับปากของผู้เรียนนะคะ ให้จับประมาณนี้นะคะ อ้าแบบนี้แล้วให้ผู้เรียนเปล่งเสียงหมาออกมาด้วยนะคะ หมานะคะ ค่ะ และคำต่อไปนะคะ ครูฟางก็จะสอนคำนี้ค่ะ ไก่ค่ะ ผู้สอนเปล่งเสียงพูดให้ผู้เรียนดูก่อนนะคะ อย่างเช่นไก่ ไก่ ไก่จะออกเสียงคล้ายตัวสระอีนะคะ ไก่ประมาณนี้นะคะ จะให้ผู้เรียนทำให้ดูก่อนนะคะ ถ้าผู้เรียนทำไม่ได้ ผู้สอนจับปากผู้เรียนกระตุ้นแบบนี้นะคะ ไก่ ไก่ ค่ะ คำต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคำว่าเต่านะคะ เราจะออกเสียงแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ผู้เรียนพยายามมองปากของผู้สอนแบบนี้นะคะ หุบเข้ามานะคะค่ะ เต่า เต่า แต่ถ้าผู้เรียนทำไม่ได้ ผู้สอนกระตุ้นจับปากของผู้เรียนนะคะ ให้บีบเข้ามาเต่าแบบนี้นะคะค่ะคำต่อไปนะคะก็จะเป็นคำว่าหมู ก็จะออกเสียงเหมือนอูนะคะทำปากจูเข้ามา แต่ถ้าผู้เรียนทำไม่ได้ ผู้สอนก็ต้องช่วยกระตุ้นในการจับรูปปากเข้ามาให้พูดคำว่าหมู หมูช้าๆนะคะ ถ้าผู้เรียนสามารถพูดหนึ่งคำหนึ่งพยางค์ได้ด้วยตนเองแล้ว ผู้สอนสามารถเพิ่มความยากให้เป็นหนึ่งคำสองพยางค์ได้นะคะ เช่น ยีราฟ สิงโตนะคะ ถ้าผู้เรียนสามารถพูดสองพยางค์ได้ ผู้สอนสามารถเพิ่มความยากเป็น3พยางค์4พยางค์ได้นะคะ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการพูดเป็นประโยคของนักเรียนในขั้นต่อไปค่ะ การวัดผลและการประเมินผลนะคะ ผู้สอนหรือผู้ปกครองนะคะ คอยสังเกตผู้เรียนขณะทำกิจกรรม ว่าผู้เรียนสามารถพูดคำที่มีความหมายได้ด้วยตนเอง ได้หรือไม่นะคะ ถ้าผู้เรียนทำได้ถือว่าผ่านนะคะสำหรับการฝึกพูดของครูฟางในวันนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ